ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1993 ถึง 1994 แสดงละคร JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ในระดับวรยุทธ์เดียวกันแม้แต่ศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดส่วนใหญ่ก็ไม่อาจต้านทานศิลปะเพลงดาบดงหิมะของเธอได้นับประสาอะไรกับศิษย์สายตรงฝ่ายในขนาดหลิวลู่จีก็ยังพ่ายแพ้ราบคาบ แต่ชายที่ดูไม่สลักสำคัญอะไรเลยคนนี้กลับฝ่าการโจมตีของเธอได้โดยไม่บาดเจ็บสักนิดเธออดไม่ได้ที่จะหวนนึกถึงชายที่สังหารเธอถึง2 ครั้งในหอนิรันดร์ผมน่าถ่อมตัว หรือว่าชายลึกลับผู้นั้นเป็นคนเดียวกันกับชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเธอ ขณะที่ไปเหรินชิงแสดงความสงสัยชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่แววตาที่เคยรีปรือและเรื่อยเฉื่อยของเขาคมกริบขึ้นมาทันทีคมกริบจนน่ากลัวในเมื่อผมปกปิดต่อไปไม่ได้แล้วก็ขออภัยคุณด้วยที่ต้องไร้มารยาท ฟึบ พริบตาต่อมาการโจมตีจากฝ่ามือก็มาจ่ออยู่ตรงหน้าไปเหรินชิงแขนของจางเซเวียนไม่ยาวนักแต่มันสกัดกั้นกระแสดาบชีของเธอไว้ทั้งหมดพละกำลังมหาศาลที่ถาโถมเข้าใส่ทำให้ไปเหรินชิงหายใจหายคอไม่ออกเธอพยายามดิ้นรนเพื่อไขว่คว้าหาอากาศหายใจ ไม่นะ นึกไม่ถึงว่านักรบขั้นผู้ทำลายล้างมิติโลกจารึกคนหนึ่งจะสำแดงพละกำลังมหาศาลแบบนั้นได้ไปเหรินชิงรีตาพร้อมกับรีบปลดปล่อยวรยุทธ์ ในชั่วพริบตาวรยุทธ์ของเธอก็พุ่งขึ้นไปเป็นนักรบขั้นเสมือนอมตะและยังคงพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เสมือนอมตะระดับล่าง เสมือนอมตะระดับสูง เสมือนอมตะปฐพี เสมือนอมตะสวงสวรรค์ อมตะตัวจริงระดับล่าง เป็นอย่างที่ใครๆคาดเดาไว้ไปเหรินชิงฝ่าด่านคอขวดของวรยุทธ์ขั้นเสมือนอมตะและเข้าถึงวรยุทธ์ขั้นอมตะตัวจริงแล้ว นักรบขั้นอมตะตัวจริงนั้นได้ชื่อว่ามีพลังปราณไม่จำกัดแม้ในสำนักดาบเมฆเหินด้วยกันเธอก็มีคุณสมบัติเกินพอที่จะได้เป็นผู้อาวุโสฝ่ายใน ฟืบ ถึงไปเหรินชิงจะเรียกวรยุทธ์เดิมกลับคืนมาแต่สิ่งแรกที่เธอทำก็คือล่าถอยแต่ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างไม่ว่าจะถอยไปทางไหนการโจมตีจากฝ่ามือนั้นก็ตามเธอไปติดๆราวกับอีกฝ่ายคาดเดาการเคลื่อนไหวของเธอได้ เป็นแบบนี้ได้อย่างไรคุณเป็นนักรบขั้นผู้ทำลายล้างมิติโลกจารึกจริงๆหรือเปล่าไปเหรินชิงแทบคลุ้มคลั่ง เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าระดับวรยุทธ์ของอีกฝ่ายคือผู้ทำลายล้างมิติโลกจารึกแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างทั้งที่ตัวเธอเรียกระดับวรยุทธ์เดิมคือนักรบอมตะตัวจริงระดับล่างกลับคืนมาแล้วแต่ก็ยังหลบหลีกการโจมตีของเขาไม่ได้ ยังกับหมอนี่อ่านใจของเธอได้ตลอด ว่าแต่เป็นแบบนั้นได้อย่างไร สำนักดาบเมฆเหินมีอัจฉริยะผู้ปราดเปรื่องอยู่มากมายและมีนักรบจำนวนหนึ่งที่สามารถท้าทายผู้ที่มีวรยุทธ์สูงกว่าตัวเองได้แต่โดยทั่วไปก็จะสูงกว่ากันเพียงหนึ่งหรือสองขั้นเท่านั้นแถมทุกคนก็ล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ฝึกฝนเทคนิควรยุทธ์และศิลปะเพลงดาบแบบเดียวกัน แต่นักรบอมตะตัวจริงระดับล่างคนหนึ่งต้องมาพลี่ยงพล้ำให้กับนักรบขั้นผู้ทำลายล้างมิติเธอรู้สึกอับจนปัญญาเหลือเกิน เอาจริงสีหมอนี่ทรงพลังแค่ไหนกันแน่ ฉันไม่เชื่อหรอก ไปเหรินชิงปล่อยกระแสพลังงานหนักหน่วงออกมาอีกครั้งประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอในระดับของนักรบอมตะตัวจริงแผ่ซ่านออกไปโดยรอบมันทรงพลังถึงขนาดที่ทำให้ค่ายกลเสริมกำลังที่ถูกติดตั้งไว้รอบห้องเริ่มส่งเสียงครืดคราด อย่าเสียเวลาเลยไม่มีประโยชน์หรอก เสียงของชายหนุ่มดังเข้าหู ฟึบ การโจมตีจากฝ่ามือนั้นหายวับไป ไปเหรินชิงทรุดฮวบลงกับพื้น ทำไงดีล่ะจางเซเวียนถอนหายใจเฮือกขณะมองร่างของไปเหรินชิงที่สอลบใสไม่ได้สติ ยายคนนี้บีบคั้นเขาครั้งแล้วครั้งเล่าเขารู้สึกว่าคงถูกกดดันจนต้องทำอะไรบางอย่างออกไปแน่หากไม่รีบตอบโต้ แต่ทันทีที่ตอบโต้ก็รู้สึกเสียใจ ถ้าเป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในคนอื่นๆเขายังพอหาวิธีรับมือได้แต่แม่คนนี้คือหลานสาวของหนึ่งในสามผู้อาวุโสใหญ่แถมเป็นถึงนักรบอมตะตัวจริงระดับล่างด้วย ศาสตร์การใช้จิตวิญญาณของเขาคงใช้การไม่ได้กับเธอและหากเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเขาคงต้องเดือดร้อนหนัก เขาไม่อยากเป็นคนที่ถูกใครหมายหัวตั้งแต่เข้าสู่สำนักดาบเมฆเหินได้เพียงวันเดียว คนโดดเด่นก็มักต้องเจอเรื่องยุ่งยากไม่รู้จบจางเซเวียนถอนหายใจอย่างจนปัญญา ถ้าเขาถูกเล่นงานยับเยินเพราะแข็งแกร่งไม่เท่าไปเหรินชิงก็คงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับ แต่ก็เห็นกันชัดๆว่าไปเหรินชิงสู้เขาไม่ได้แล้วเขาจะทำให้ตัวเองดูเหมือนพ่ายแพ้ได้อย่างไร แถมยังโชคร้ายที่การกระทำของเขาเป็นการเปิดเผยตัวตนในฐานะผมหน้าถ่อมตัวแล้วถ้าเขาอ่านและเดินเกมไม่ขาดหลักก็จะต้องเกิดปัญหาใหญ่แน่ ตอนนี้เรามีแค่สองทางเลือกสังหารเธอและอำพรางศพซะไม่สิแบบนั้นไม่ดีหรอกการที่เธอเข้าสู่หอสมุดของศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดจะต้องมีบันทึกไว้แล้วและอาจมีใครเห็นเราสองคนเข้าห้องไปด้วยกันถ้าจู่ๆเธอหายตัวไปก็น่าจะสาวมาถึงเราได้ไม่ยาก หรือไม่อย่างนั้นเราจะต้องบังคับให้เธอปฏิญาณว่าจะไม่มีวันเปิดเผยความลับเรื่องนี้ดูเหมือนนี่คงเป็นทางเดียวที่ทำได้ จางเซเวียนมองร่างสลบใสไม่ได้สติของไปเหรินชิงครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่อีกครั้งดูเหมือนวันนี้เขาจะถอนหายใจบ่อยเกินไปเสียแล้ว จางเซเวียนกระดิกนิ้ว จากนั้นก็ปล่อยกระแสพลังปราณเทียบฟ้าสายหนึ่งเข้าสู่ร่างของไปเหรินชิงเปลือกตาของเธอขยับเล็กน้อยเธอลืมตาขึ้นช้าๆจากนั้นก็มองไปรอบๆอย่างงุนงง ศิษย์พี่ไปผมไม่อยากได้ชื่อว่ามือเปื้อนเลือดแต่คงต้องขอให้คุณปฏิญาณว่าคุณจะไม่มีวัน ขณะที่จางเซเวียนกำลังจะบังคับกระแสพลังปราณเทียบฟ้าที่เขาถ่ายทอดเข้าสู่ร่างของไปเหรินชิงให้บงการเธอให้เชื่อฟังคำสั่งของเขาสาวน้อยก็หันควับมามองเขาอย่างตื่นเต้นและโค้งคำนับให้ศิษย์พี่จางไม่ใช่ศิษย์ต้องเป็นอาจารย์ลุงจางคุณจะสอนศิลปะเพลงดาบให้ฉันได้ไหมขอแค่คุณยอมถ่ายทอดศิลปะเพลงดาบของคุณให้ฉันฉันจะยอมทำทุกอย่างที่คุณต้องการ อาจารย์ลุง จางเซเวียนพูดไม่ออกอีกครั้งกับการกระทำของไปเหรินชิง คุณนี่เป็นลมฟ้าอากาศหรือไงเปลี่ยนแปลงได้ปุบปับว่องไวเหลือเกิน เมื่อครู่นี้ยังจะกินเลือดกินเนื้อผมแต่แล้วก็กลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือคุณคิดอะไรอยู่ อีกอย่างเอาความคิดมาจากไหนที่เรียกผมว่าอาจารย์ลุง แต่ก็นั่นแหละความตั้งใจของจางเซเวียนคือยับยั้งอีกฝ่ายไม่ให้เปิดเผยความลับของเขาขอแค่เธอเต็มใจปิดปากเงียบก็ไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะเรียกเขาอย่างไร จางเซเวียนประเมินไปเหรินชิงครู่หนึ่งก่อนจะตั้งคำถามคุณอยากเรียนศิลปะเพลงดาบของผมจริงๆหรือ ไปเหรินชิงพยักหน้ารับอย่างหนักแน่น วินาทีที่เธอสลบไปเธอแน่ใจทันทีว่าชายหนุ่มคนนี้คือผมนะถ่อมตัวมีเขาคนเดียวเท่านั้นที่เอาชนะศิลปะเพลงดาบดงหิมะของเธอได้อย่างง่ายดายแม้จะมีระดับวรยุทธ์ต่างกัน ศิลปะเพลงดาบของอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าท่านปู่เฟิงมากถ้าเธอได้ร่ำเรียนกับเขาก็คงมีแต่ท้องฟ้าเท่านั้นที่จะสกัดกั้นความเชี่ยวชาญในศิลปะเพลงดาบของเธอไว้ได้เธอไม่จำเป็นต้องกังวลกับพวกปีศาจในหมู่ศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดอีกแล้วแถมยังจะเหนือชั้นกว่าพวกนั้นด้วย ไปเหรินชิงไม่อาจปล่อยให้โอกาสล้ำค่าครั้งนี้หลุดมือได้ จะว่าไปการที่ผมจะถ่ายทอดศิลปะเพลงดาบของผมให้คุณใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เสียทีเดียวแต่ผมมีเงื่อนไข ด้วยดวงตาอย่างรู้ของจางเซเวียนเขาดูออกว่าไปเหรินชิงร้องขอด้วยความจริงใจเต็มเปี่ยมเมื่อเห็นแล้วว่ามีทางแก้ไขปัญหานี้ได้โดยละม่อมจางเซเวียนถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะพูดต่อผมเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรโดดเด่นและไม่อยากให้ใครๆรู้ตัวตนและความสามารถที่แท้จริงของผมด้วย ถ้าคุณเก็บความลับได้ผมก็สัญญาว่าผมจะทำให้ศิลปะเพลงดาบของคุณก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นต่อให้ตำแหน่งนักดาบหมายเลขหนึ่งในหมู่ศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดก็จะเป็นของคุณอย่างง่ายดาย อาจารย์ลุงวางใจได้เลยว่าฉันจะปิดปากเงียบเมื่อรู้ว่าชายหนุ่มคนนี้มองเห็นเจตนาของเธออย่างทะลุปรุโปร่งไปเหรินชิงหน้าแดงก่ำเธอยืดตัวตรงจากนั้นก็ยกมือขึ้นและกล่าวคำปฏิญาณอย่างเคร่งขรึมตัวฉันไปเหรินชิงขอสาบานต่อเทพเจ้าว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องของอาจารย์ลุงจางเซเวียนโดยเด็ดขาดถ้าฉันฝ่าฝืนคำปฏิญาณนี้ขอให้ลูกธนูนับหมื่นนับพันแทงทะลุหัวใจของฉัน ด้วยสิ่งนี้จางเซเวียนจึงวางใจได้ ในช่วงระยะเวลาอันสั้นที่อยู่ที่นี่เขาได้เรียนรู้ว่าคำว่าเทพเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์มากต่อผู้คนในมิติเบื้องบนไม่มีใครกล้าผิดคำปฏิญาณที่ให้ไว้กับเทพเจ้าเพราะเกรงกลัวการลงทัณฑ์จากสวรรค์ แต่ก็แน่นอนว่านั่นคือสิ่งที่เขาได้รู้เห็นส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่ความเชื่อก็ยังต้องรอดูกันต่อไป การฟาดฟันในแนวราบที่คุณสำแดงออกมาและอธิบายให้หลิวลู่จีกับหวังเจี้ยนตงฟังก่อนหน้านี้น่าผิดพลาดผมจะอธิบายให้คุณฟังเดี๋ยวนี้แหละ ราวกับได้พบหนทางระบายความกับอกกับใจจางเซเวียนตั้งใจอธิบายแก่นสารของศิลปะเพลงดาบของเขาอย่างจริงจัง ไปเหรินชิงตัวสั่นขณะฟังคำอธิบาย เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าศิลปะเพลงดาบจะถูกตีความในรูปแบบนี้ได้แม้จะดูเหมือนเรียบง่ายแต่พละกำลังที่ผู้ฝึกฝนสามารถสำแดงออกมาได้นั้นเรียกได้ว่าไร้ขอบเขต เอาล่ะผมจะปล่อยคุณไว้ที่นี่ให้คุณค่อยทำความเข้าใจสิ่งที่ผมพูด ส่วนผมขอกลับไปอ่านหนังสือก่อน เห็นไปเหรินชิงตกอยู่ในภวังค์ทั้งยังลุกขึ้นเป็นระยะระยะเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของการเคลื่อนไหวบางกระบวนท่าเพื่อทดสอบความเข้าใจของเธอจางเซเวียนเปิดประตูห้องส่วนตัวนั้นและเดินออกไป เขากลับไปเดินตามทางเดินเหมือนเมื่อครู่ก่อนเพื่อถ่ายโอนหนังสือเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้า2 ชั่วโมงต่อมาจางเซเวียนก็ถ่ายโอนหนังสือได้ครบทุกเล่ม ประมวลเขาเพ่งสมาธิ หนังสือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับวรยุทธ์ขั้นเสมือนอมตะหลอมรวมกันและก่อตัวเป็นหนังสือเล่มใหม่ จางเซเวียนรีบเปิดดูหนังสือที่ถูกประมวลขึ้นใหม่อย่างร้อนรนครู่ต่อมาสีหน้าผ่อนคลายก็ปรากฏชัดบนใบหน้าของเขา เหมือนอย่างที่คาดไว้จำนวนหนังสือในหอสมุดของศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดนั้นมีมากพอจะประมวลเป็นเคล็ดวิชาเทียบฟ้าของวรยุทธ์ขั้นเสมือนอมตะที่สมบูรณ์แบบได้ขอแค่เขามียาเม็ดอมตะขั้นพื้นฐานมากพอก็คงฝ่าด่านวรยุทธ์ได้สบาย ที่หอสมุดของศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดมีหนังสือเทคนิควรยุทธ์ขั้นอมตะตัวจริงอยู่ด้วยแต่เนื่องจากมีจำนวนน้อยเกินไปเขาจึงประมวลได้เพียงครึ่งทาง เราควรกลับเสียทีจางเซเวียนคิดขณะดูเวลา ผ่านไปเกือบ6 ชั่วโมงแล้วตั้งแต่เขาเข้าสู่หอสมุดจางเซเวียนยืดหลังบิดขี้เกียจแล้วเดินกลับเข้าไปในห้องส่วนตัวอีกครั้ง 1994 อาจารย์ลุง ทันทีที่เข้าไปกระแสดาบฉีสายหนึ่งก็ระเบิดเข้าใส่ การเคลื่อนไหวของไปเหรินชิงอาจดูเชื่องช้า แต่ความหนักหน่วงของกระบวนท่านั้นดูจะสร้างปราการที่ปิดกั้นมิติที่อยู่ตรงหน้าเธอไว้ได้ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักในเวลาเดียวกันเธอก็ปล่อยกระแสดาบฉีที่มีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงออกมาเล่นงานทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่เลวจางเซเวียนพยักหน้ารับ ไปเหรินชิงเพิ่งฝึกฝนเทคนิคนี้ได้ราว2 ชั่วโมงเท่านั้นแต่ทั้งรูปแบบและการทำความเข้าใจแนวคิดของเธอเดินหน้าไปได้กว่า 60% แต่ก็นั่นแหละยังห่างไกลนักหากจะเทียบชั้นกับเขา อาจารย์ลุงเห็นจางเซเวียนเข้ามาไปเหรินชิงรีบหยุดการฝึกฝนศิลปะเพลงดาบแล้วทักทายเขา ยิ่งเธอฝึกฝนศิลปะเพลงดาบนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งอัศจรรย์ใจกับพละกำลังของมันมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เธอไม่มีความรู้สึกอะไรอื่นนอกจากเคารพในตัวชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าอย่างสุดใจ ความคิดเดิมของเธอที่อยากแต่งงานกับอีกฝ่ายหายวับไปจากใจแล้วเธอรู้ดีว่าตัวเองไม่คู่ควรกับคู่ครองที่มีความโดดเด่นระดับนี้ ผมอ่านหนังสือจบแล้วตอนนี้ต้องขอตัวกลับไปฝึกฝนวรยุทธ์จางเซเวียนพูด ผมหวังว่าคุณจะเก็บตัวตนของผมไว้เป็นความลับจากไปเฟิงและท่านปู่ของคุณตอนนี้ผมยังไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรๆให้มากนัก ได้สิอาจารย์ลุงไปเหรินชิงพยักหน้าอย่างว่าง่าย แน่นอนว่าเธอย่อมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับทำไมจะต้องบอกใครเพราะถ้าใครๆพากันรุมล้อมอาจารย์ลุงจางเพื่อขอเรียนศิลปะเพลงดาบกับเขาเวลาที่เธอจะได้ร่ำเรียนกับเขาก็ย่อมน้อยลง ดีๆแล้วจางเซเวียนพยักหน้าก่อนจะหันหลังกลับ ถึงอย่างไรเขาก็ได้ทิ้งกระแสพลังปราณเทียบฟ้าสายหนึ่งไว้ในร่างของไปเหรินชิงแล้วจึงไม่กลัวว่าเธอจะหักหลัง อาจารย์ลุงโปรดรอสักครู่ก่อนท่านปู่เฟิงน่าจะดักรอคุณอยู่ระหว่างทางที่คุณกลับที่พักเขาตั้งใจจะทดสอบพละกำลังและศิลปะเพลงดาบของคุณไปเหรินชิงพลันนึกได้เธอรีบตะโกนออกไป ทดสอบพละกำลังและศิลปะเพลงดาบของผมจางเซเวียนงง ตัวตนที่แท้จริงของเขายังคงเป็นความลับไม่ใช่หรือ แต่ถ้าจะมีใครรู้ผู้ที่อยากเล่นงานเขาก็ควรจะเป็นบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในไม่ใช่ไปเฟิง ใช่ยาฟื้นฟูสภาพร่างกายของคุณรักษาอาการบาดเจ็บของท่านปู่ของฉันได้ชะงัดเพื่อเป็นการตอบแทนท่านปู่จึงอยากรับคุณเป็นศิษย์แต่ท่านปู่เกรงว่าความสามารถของคุณจะไม่ถึงขั้นที่ท่านปู่ตั้งไว้จึงสั่งการให้ท่านปู่เฟิงมาทดสอบพละกำลังของคุณก่อนไปเหรินชิงยอมเปิดเผยข้อมูลอย่างไม่ลังเล ได้ยินคำนั้นจางเซเวียนพยักหน้า ทุกอย่างดูจะปะติดปะต่อกันได้ลงตัวนั่นอธิบายได้ว่าทำไมแม่สาวคนนี้ถึงตั้งหน้าตั้งตาจะเล่นงานเขาพยายามจะบีบเขาให้เรียกเธอว่าศิษย์พี่และทำตามคำสั่งของเธอให้ได้กลับกลายเป็นว่าเรื่องจริงก็คือเธอเกรงว่าจะถูกลบเหลี่ยมอาวุโสหากเขากลายเป็นศิษย์ของท่านปู่ของเธอ เรื่องนี้อธิบายได้ว่าทำไมเธอถึงเรียกเขาว่าอาจารย์ลุงแทนที่จะเป็นท่านอาจารย์ ระดับวรยุทธ์ของไปเฟิงคือขั้นไหนจางเซเวียนตั้งคำถาม ด้วยความเชี่ยวชาญในศิลปะเพลงดาบของเขาในเวลานี้ขอแค่เขาควบคุมทิศทางการต่อสู้ไว้ได้ตั้งแต่แรกก็มีโอกาสสูงที่จะเอาชนะไปเฟิงได้แต่ก็แน่นอนว่าไปเฟิงแข็งแกร่งกว่าไปเหรินชิงมากการรับมือกับอีกฝ่ายจึงอาจยุ่งยากกว่าเล็กน้อย ก็เหมือนกับท่านปู่ของฉันนั่นแหละท่านปู่เฟิงเป็นนักรบอมตะขั้นสูงไปเหรินชิงตอบ อมตะขั้นสูงจางเซวียอนอ้าปากค้างคุณแน่ใจหรือว่าเขาจะลงไม้ลงมือกับผม นักรบอมตะขั้นสูงเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือราชาอมตะมีแต่เหล่าผู้อาวุโสขั้นสูงสุดของสำนักดาเมฆเหินเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้ต่อให้จางเซเวียนพัฒนาศิลปะเพลงดาบของเขาได้มากแค่ไหนความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนด้านพละกำลังก็มีแต่จะทำให้เขาต้องเผ่นหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ระดับนั้นเขาไม่มีโอกาสเอาชนะได้เลย ใช่ไปเหรินชิงพยักหน้านั่นเป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านปู่ของฉันท่านปู่เฟิงไม่ขัดคำสั่งของท่านปู่หรอก สิ่งนี้ทำให้จางเซเวียนเลิกลังเล สถานการณ์ตอนนี้ทำให้เขาอิหลักอิเหลื่ออยู่มากถ้าเขาเอาชนะท่านปู่เฟิงได้ก็จะทำให้ผู้อาวุโสไปเย่ไม่อยากรับเขาเป็นศิษย์ ซึ่งผลที่จะเกิดตามมาก็คือนั่นจะเป็นการเปิดเผยตัวตนของเขาในฐานะผมน่าถ่อมตัวและด้วยระดับวรยุทธ์ของเขาตอนนี้เขารู้ดีว่าตัวเองไม่เก่งกาจพอจะปิดปากไปเฟิงได้ ส่วนอีกทางหนึ่งต่อให้เขาพ่ายแพ้ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าผู้อาวุโสไปเย่จะปฏิเสธไม่ยอมรับเขาเป็นศิษย์ พูดกันตามตรงเขามาได้ไกลขนาดนี้แล้วไม่มีความเต็มใจสักนิดหากต้องไปเป็นศิษย์ของใคร จางเซเวียนหลับตาครู่หนึ่งก่อนจะหันมาพูดกับไปเหรินชิงผมอยากให้คุณช่วยแสดงละครกับผมสักหน่อย ได้สิไปเหรินชิงตอบรับอย่างไม่ลังเล ทั้งคู่รีบวางแผนร่วมกันก่อนที่จางเซเวียนจะเดินออกจากหอสมุดของศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดตามลำพังเขารุดหน้าไปอย่างรวดเร็วมีจุดหมายที่บริเวณที่พักของศิษย์สายตรงฝ่ายใน เมื่อไม่มีอสูรให้ใช้การเดินทางครั้งนี้จึงกินเวลาราว2 ชั่วโมง จางเซเวียนมุ่งหน้าไปขณะพยายามจำกัดความเร็วของตัวเองให้อยู่ในระดับของนักรบขั้นผู้ทำลายล้างมิติโลกจารึก หลังจากเดินทางไปได้ราว1 ชั่วโมงขณะกำลังจะข้ามพื้นที่รกร้างแห่งหนึ่งจางเซเวียนก็พลันรู้สึกได้ถึงพละกำลังมหาศาลที่ถาโถมเข้าใส่จากโดยรอบเขาชะงักฝีเท้าด้วยความระแวงและเหลียวมองทั่วบริเวณนั้น พริบตาต่อมาร่างหนึ่งก็เดินออกจากดงไม้แล้วปรากฏตัวตรงหน้าเขา ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากไปเฟิง เพราะกินยาเม็ดแปลงร่างเข้าไปรูปร่างหน้าตาของไปเฟิงตอนนี้จึงต่างจากเดิมมากแต่จางเซเวียนก็มองทะลุการปลอมตัวนั้นได้โดยใช้ดวงตาอย่างรู้ ไปเฟิงไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาชักดาบออกมาและพุ่งเข้าใส่ระดับวรยุทธ์ของเขาถูกลดระดับลงจนเท่ากันกับจางเซเวียนคือผู้ทำลายล้างมิติโลกจารึก อะไรกันคุณเป็นใครนะทำไมมาโจมตีผมไม่รู้หรือว่าสำนักดาบเมฆเหินมีข้อห้ามไม่ให้ใครทำร้ายศิษย์สายตรงฝ่ายใน จางเซเวียนไม่ทันระวังตัวกับการโจมตีอย่างกระทันหันของไปเฟิงเขาหน้าถอดสีด้วยความพรั่นพรึงจากนั้นก็ถอยกรูดเพราะความกลัวแต่ดูเหมือนความกลัวจะทำให้ขาแข็งจนก้าวไม่ออกจางเซเวียนล้มลงกับพื้น ฟึบ ยังไม่ทันจะรู้ตัวดาบของไปเฟิงก็จ่อที่ลำคอของเขา ไปเฟิงอารมณ์ไม่ดีนัก ไม่ง่ายเลยกว่าที่นายท่านของเขาจะอยากรับศิษย์สักคนหนึ่งแต่ใครจะไปคิดว่าหมอนี่อ่อนแอได้ขนาดนี้ เขาใช้พละกำลังไปไม่ถึง1 ใน 10ของที่มีด้วยซ้ำแต่อีกฝ่ายก็จนมุมแล้วถ้าคนแบบนี้ได้เป็นลูกศิษย์ของนายท่านจะต้องทำให้ชื่อเสียงของนายท่านด่างพร้อยแน่ เก็บดาบของคุณขึ้นมาถ้าคุณรับมือกับการโจมตีของผมไม่ได้หลักก็ชะตากรรมเดียวที่รอคอยคุณอยู่ในวันนี้ก็คือความตายไปเฟิงคำรามขณะถอยไปก้าวหนึ่ง ท่านปู่เฟิงฉันจัดการเอง ในตอนนั้นสาวน้อยเสื้อคลุมสีขาวที่สวมหน้ากากก็ร่อนลงมาจากกลางอากาศ ด้วยการใช้โทจิตไปเฟิงรู้ทันทีว่าอีกฝ่ายคือไปเหรินชิงเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ลงท้ายก็ยอมถอย ไปเหรินชิงโยนดาบให้จางเซเวียนก่อนจะสำแดงกระบวนท่าใส่อีกฝ่ายเป็นชุด จางเซเวียนที่กำลังปั่นป่วนรีบเก็บดาบขึ้นเพื่อรับมือกับการโจมตีของไปเหรินชิงแต่ทุกกระบวนท่าของเขายุ่งเหยิงไปหมดเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เคยตั้งใจฝึกฝนศิลปะเพลงดาบมาก่อน ยากที่จะบอกได้ว่าทักษะของเขาอ่อนด้อยหรือมีพละกำลังไม่ถึงขั้นแต่การปะทะเพียงครั้งเดียวนั้นก็ทำให้ดาบหลุดมือมันพุ่งลงไปปักอยู่ที่พื้นไม่ห่างออกไปนักขณะที่โลหะส่งเสียงเครงดังลั่น จางเซเวียนหมดหนทางทันทีหลังจากสูญเสียอาวุธเขาตัวแข็งด้วยความพรั่นพรึงขณะที่ดาบอีกเล่มเจาะเข้าที่ลำคอของเขาอีกครั้ง ไปเหรินชิงมีสีหน้าผิดหวังเธอชักดาบคืนก่อนจะเดินไปหาไปเฟิงจากนั้นก็โพล่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกความขัดอกขัดใจอย่างเห็นได้ชัดอ่อนแอเกินไป ผมจางเซเวียนหน้าแดงก่ำด้วยความอับอายเมื่อได้ยินคำพูดนั้น เขายืนบื้ออยู่กับที่สีหน้าสับสนไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ท่านปู่เฟิงไปกันเถอะไปเหรินชิงพูด ไปเฟิงดูจะลังเลเล็กน้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ลงท้ายก็พยักหน้าและจากไปพร้อมกับไปเหรินชิง ดูเหมือนตอนนี้เรายังพอตบตาเขาได้ เห็นทั้งคู่จากไปไกลจางเซเวียนถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาไม่คิดอยากเป็นศิษย์สายตรงของผู้อาวุโสคนไหนทั้งนั้นแต่ถ้าผู้อาวุโสไปเย่อยากเป็นศิษย์ของเขาหลักก็เขาอาจจะรับไว้พิจารณา ด้วยเหตุนี้จางเซเวียนจึงจงใจเล่นละครกับไปเหรินชิงด้วยการแกล้งทำเป็นอ่อนแอแล้วจัดฉากให้ไปเหรินชิงเป็นผู้พูดเรื่องนั้นเอง เพราะมีความเป็นไปได้สูงว่าผู้อาวุโสไปเย่จะล้มเลิกความคิดที่อยากรับเขาเป็นศิษย์เมื่อได้ฟังรายงานของไปเหรินชิง หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยจางเซเวียนก็รีบกลับสู่ที่พัก เมื่อเดินผ่านประตูที่พักเข้าไปก็เห็นตันเฉียวเทียนยังคงฝึกฝนศิลปะเพลงดาบของเขาอีกฝ่ายพัฒนาศิลปะเพลงดาบของนายน้อยที่3ได้ดีเข้าถึงความเชี่ยวชาญในระดับที่เกินกว่า 90% แล้วไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือการทำความเข้าใจแนวคิด คราวนี้จางเซเวียนมีเงินไม่น้อยจึงใช้เงินจำนวนหนึ่งซื้อยาเม็ดอมตะขั้นต้นมาให้ตันเฉียวเทียนหลายเม็ดและให้คำชี้แนะเรื่องวันยุทธด้วย ไม่ช้าตันเฉียวเทียนก็ยกระดับวันยุทธขึ้นเป็นนักปราชญ์โบราณขั้น2ได้สำเร็จ ส่วนเฉาเฉิงลี่เพราะความที่มีนิสัยเจ้าชู้ประตูดินจึงตั้งใจฝึกฝนหนักกว่าซุนฉางมากเมื่อเป็นเรื่องของวอนยุทธ ในฐานะจอมโจรเขารู้ดีว่าพละกำลังมีความสำคัญแค่ไหนหลังจากได้รับยาเม็ดอมตะขั้นต้นและเทคนิควอนยุทธขั้นสูงในจำนวนที่มากพอ การพัฒนาวอนยุทธของเขาก็รุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว ตลอด10วันที่อยู่ภายใต้การดูแลของจางเซเวียนเฉาเฉิงลี่ยกระดับวอนยุทธจากนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้น2ไปเป็นขั้น3ได้สำเร็จแล้วและกำลังเดินหน้าไปสู่การเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้น4ด้วยความเร็วระดับนี้เขาน่าจะฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักปราชญ์โบราณได้ในอีก 2-3 วันข้างหน้า จางเซเวียนบอกทั้งคู่ให้ตั้งใจฝึกฝนต่อไปก่อนจะกลับห้อง ถึงเวลาที่เราจะฝ่าด่านวรยุทธ์แล้ว จางเซเวียนใช้ตราสัญลักษณ์นิรันดร์การอันที่สองเพื่อซื้อยาเม็ดอมตะขั้นพื้นฐาน100เม็ดก่อนจะศึกษาเคล็ดวิชาเทียบฟ้าของวรยุทธ์ขั้นเสมือนอมตะอีกครั้งเมื่อทุกอย่างพร้อมก็สงบใจและตั้งต้นฝึกฝนวรยุทธ์ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง